ประชาสัมพันธ์ ชวนมาไว้อาลัยกระบวนการยุติธรรม ใส่เสื้อดำจำชื่อเพื่อน วันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ในห้วงเวลานี้ ดูเหมือนว่าระบบตุลาการกำลังทำหน้าที่เหนืออำนาจรัฐสภา และเหนือเสียงของประชาชน 10 กันยายน 2568 ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่า รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง 9 กันยายน 2568 ศาลฎีกาสั่งให้นำตัวทักษิณชินวัตรไปจำคุก 1 ปี โดยใช้อำนาจที่ไม่เคยปรากฏในกฎหมาย 8 กันยายน 2568 ศาลอาญาพิพากษาลูกเกดชลธิชา จำคุก 2 ปี 8 เดือน และจ่อย 1 ปี 6 เดือน ตามมาตรา 112 และข้อหาอื่น แม้ยังให้ประกัน 3 กันยายน 2568 ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุก 5 จำเลย ในคดีประทุษร้ายพระราชินี มาตรา 110 เป็นเวลา 16 ถึง 21 ปี และไม่ให้ประกันตัว 3 กันยายน 2568 ศาลอุทธรณ์พิพากษาไผ่จตุภัทร์และใหญ่อรรถพล มีความผิดตามมาตรา 112 จำคุก 2 ถึง 3 ปี และไม่ให้ประกัน และยังมีอีกหลายกรณีที่ตอกย้ำว่า กระบวนการยุติธรรมกำลังถอยห่างจากความยุติธรรมจริง เราจึงอยากชวนทุกคนมาร่วมกัน ไว้อาลัยต่อกระบวนการยุติธรรม ที่ก้าวล่วงอำนาจรัฐสภา และพรากความศรัทธาจากสังคม และมาร่วมกันจดจำเพื่อนของเราในเรือนจำคนแล้วคนเล่า เพื่อให้การติดคุกของเขายังมีความหมายและไม่ถูกลืมเลือนไป ที่เจอกัน วันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อบอกว่าแม้เขาถูกกักขัง แต่เราจะไม่ลืมเลือน แม้กระบวนการยุติธรรมดับแสง แต่ความหวังยังส่องสว่างจากประชาชน แชร์กันไปให้ไพศาล